ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกับคุณอาที่สวนลุงภพนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระจับซึ่งเป็นเครื่องยาตัวหนึ่งที่สำคัญในยาหอมทิพย์โอสถค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมภพมณีวงศ์ครับ หมู่เจ็ดตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีที่เห็นข้างหน้าเรานี้มีกระจับอยู่สองถาดนะคะ
ครับเป็น
ถาดนี้สีแดงๆนี่คือยังเพิ่งเก็บมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นเขาทุยโบราณครับ
อ๋อ
สมัยก่อนที่ผม ได้ฟังจากย่าเขาเล่าให้ฟังคือแม่ผมนะเขาบอกว่ากงเนี่ยเขาเอากระจับพันธุ์นี้มา แกเป็นหมอโบราณอยู่แกเอามาทำ แก้โรคกระเพาะ กระจับอันเนี้ยเขาเอามาทำแก้โรคกระเพาะแก้โรคปวดท้องอ่ะ
ค่ะแก้ปวดท้อง
ฮะเพราะกระจับอันเนี้ยเขาเอามาปลูกไว้แล้วเนี่ยเวลา มันแก่จัดเขามันจะตกลงดินตกลงดินเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาฝักที่มันสามารถจะ แพร่พันธุ์ได้เนี่ยเอาขึ้นมามาตากให้แห้งเขาจะสีดำหน่อยมาตากให้แห้งแห้งแล้วเขาถึงจะมา ทำเป็น ยาเป็นอะไรแต่ผมก็ไม่ทราบนี่ครับ
และอันนี้ก็คือแบบที่ต้มแล้ว
อันนี้อันนี้คือพันธุ์คนละพันธุ์กันนะครับ อันนี้คือจะเป็นกระจับที่เขาขายข้างถนนทั่วไปคือกระจับชัยนาทคือกระจับเขาแหลม
อ๋ออย่างนี้คือลักษณะเขาเขาจะแหลม
อ่าใช่ฮะใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดแบบเขาทุย
อัน อ่าเขาทุย
อ่า อาจจะเป็นแบบนี้
ฮะฮะ
นะคะอันนี้เป็นกระจับโบราณ
มา โบราณฮะ
อ่าอันนี้เป็นเขาแหลมที่เราเมื่อกี้
เขาแหลมที่เขาผสมกันมาเขาเรียกกระจับชัยนาท
อ๋อบึงตรงเนี้ยที่อยู่อะค่ะอยู่มานานหรือยังคะที่ตรงนี้
อ่าผม อยู่มาหลายหลายหลายชั่วอายุคนเลยครับ
โอ้
ครับ เพราะผมตอนนี้ผมก็ จะเจ็ดสิบแล้วหกสิบกว่า
<laughs> ยังหนุ่มอยู่ค่ะ
<laughs> อ่าก็มันมันมันอยู่มานานแล้วครับ อันเนี้ยเขาทำมาตั้งแต่ ผมจำความได้ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมันมีมาแล้วล่ะแต่เขาไม่ได้เอามานิยมบริโภคกันนะ เพราะมันอยู่ในใจหนอง
<laughs> อืม
คนเขามาอาบน้ำมาอะไรเมื่อก่อนที่อื่นไม่มีน้ำอาบเขาต้องมาอาบที่นี่มามากินที่นี่เขาก็เขาก็ตามอาบกันไปเขาก็งมขึ้นมากินกันเขาก็
อืม
เวลามีฝากเขาติดใจเขาก็มาเก็บไปกินกันอะไรกันก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรมันกลายเป็นว่าพอต่อมาก็มีคนเขามาซื้อ
ค่
แล้วก็ส่งกรุงเทพนะแต่สมัยโบราณเลยนะที่ผมยังจำที่ผมยังเล็กๆอยู่นะเขาทำข้าวครับทำข้าวแล้วก็
อ๋อ
พอเลิกทำข้าวก็เลยมาทำกระจับเพราะว่ามันต้องใช้เรือเกี่ยวมันลำบาก
อ๋อ
ก็เลยมาทำกระจับก็ทำ
น้ำนี่น้ำนี่ลึกขนาดไหนคะที่ดิน
อันนี้ก็ประมาณ เมตรเมตรกว่าๆครับประมาณเมตรแปดสิบเก้าสิบห้า
ประมาณเมตรก็สูงสูงเลยของเราเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนะคะช่วงเก็บเกี่ยวนี้เราเก็บเกี่ยวช่วงไหน
ห้า ห้า อ่ากระจับนี่ถ้าเราจะปลูกเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยถ้าปลูกตามที่ว่าเขาจะต้องดกและตามฤดูของเขาจริงๆก็จะปลูก เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
อืม
แต่เดี๋ยวพอกระจับเขาออกตัวปุ๊บมันก็จะเข้าหนาวพอดีมันจะดก
อ๋อจะดกช่วงก็คือเรามาช่วงนี้ก็น่าจะพอดีกับการเก็บเกี่ยวกำลังดก
อ่า ก็ดก ก็ก็เดี๋ยวเขาก็จะดกแต่เดี๋ยวนี้กระจับเนี่ยมันปลูกได้ทั้งปีครับไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกเป็นฤดูหรืออะไรปลูกได้ทั้งปีถ้าเรามีน้ำ
อืมขอให้มีน้ำค่ะ
ครับแต่ผมที่ผมเนี่ยมันได้เปรียบอยู่อย่างคือที่ของผมเนี่ยเป็นเป็นที่หนองน้ำผมจะมีตลอดทั้งปี
ค่ะ
แล้วผมก็จะปลูกได้ทั้งปีที่อื่นเขาเป็นที่นาที่อะไรมันก็เลย
ปลูกไม่ได้
ต้องปลูกเป็นช่วงๆไป
เป็นช่วงๆไป
แต่ของผมนี่จะไม่ได้ใช้ยาใช้ปุ๋ย
ค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว
แต่ของผมใช้เรือเก็บมันก็เลยไม่มีความเสียหายเขาก็อยู่คงทนครับเขาก็เลยอยู่นานแล้วก็
ก็ไม่ช้ำ ต้นไม่ช้ำเออ อันนี้เรียกว่าเราก็ไม่ได้ปลูกทดแทนหรือซ่อมเลยต้องซ่อมด้วย
ปลูกปลูกครับ อ่าเวลาเขาเรียกว่าเขาแก่มากหรือเขาหมดอายุหรือเขาทรุดโทรมไปก็เดี๋ยวเขาลูกเขาก็จะขึ้นมาใหม่
ก็ขึ้นมาแซม
เราก็จะเก็บลูกของเขาเนี่ย เอาปลูกใหม่
อ๋อ
ต้องปลูกให้เป็นแถวอะ
อ่า
กว้างสักสองวาสามวาอย่างเงี้ย
อ่าค่ะค่ะ
คูณนะ
อ๋อเป็นแถวแถวไป
อ่าให้เป็นแถวยาวยาวยาวแล้วเวลานั้นก็จะมาชนกันเอง
แล้วเราทำกินเองในบ้านนี่เราเอามาใช้ทำกินเองในบ้าน
ทำครับ
มีสูตรเด็ดอะไรบอกไหมคะ
อ่าต้อง ต้องให้ยายมา
ต้องให้ยายมามาเล่าอ่ะ
อ่าอ่า
ยายต้องให้ยายมาเล่า
เต็ม เต็มอ่า
นี่ค่ะ
เอาเอาเอาโต๊ะกระจับอันนี้ไหม
เห็นบอกว่ามีสูตรเด็ด
จ้ามีค่ะ
อร่อย คืออะไรเอ่ย
กระจับเชื่อมน้ำใบเตยค่ะ
กระจับเชื่อมน้ำใบเตย
แล้วก็ ทำเป็นอาหารคาวก็ได้นะคะ
อาหารคาวนี่ทำอะไรบ้างคะกระจับ
ต้มกระจับซี่โครง
ต้มกระจับซี่โครงหมู
หมู
โอ้ย
หอม
ตำรับนี้ดีเลย
จ้า
บำรุงใช่ไหมคะ
จ้าบำรุง
อันนี้สูตรนี้เราคิดมาเองหรือว่าได้มาจากใคร
ก็กงยายเนาะ ท่านก็ที่กงยายท่านอยู่ท่านก็ต้มให้กิน
อ๋อคือทำมาตั้งแต่สมัยรุ่น
จ้ะ
โกงรุ่นคุณยายรุ่นต่อต่อรุ่นแล้วก็สืบต่อกันมาเป็นเมนู
จ้ะ ค่ะ
กระจับต้มซี่โครงหมูอ่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอันอื่นไหมคะนอกจาก
มีทำไอ้นี่ก็ได้ไอ้
ก็มีตะโก้กระจับก็ได้ค่ะ
ตะโก้กระจับ
ตะโก้กระจับด้วยแล้วก็มีกระจับอะไรนะคะ
ค่ะค่ะ น้ำโต๊ะเชื่อมน้ำใบเตย
เชื่อมน้ำใบเตยอุ้ยเห็นตะกี้ถือมาเอามาดูได้ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ ได้
เออเดี๋ยวเรา
แกงแกง
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือ
ค่ะกระจับ
จับเชื่อมใบ
กระจับ
จับ
เตยฮะ
เชื่อมใบเตยซูมได้นะ
เชื่อมน้ำใบเตย
เชื่อม
ก็น้ำใบเตยนะคะ
ค่ะ ทุยโบราณ
ทำยังไงคะทำยังไงอันนี้
แกะ เก็บ แล้วก็เอาไปแกะ
เก็บก่อน แกะก่อน
จ้ะแกะแล้วก็เอาไปต้ม
ต้มนานไหมคะ
ต้ม ก็เป็นชั่วโมงอะเนาะ
โอ้เป็นชั่วโมงไฟไฟแล้วก็
เนี่ย ต้มแล้วเราก็ต้องมามามา
ปุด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 ไปเรื่อยๆกลางๆค่ะ
จ้ะจ้ะ แล้วก็จะป้อนเนี่ยป้อนให้เอาเยื่อออกอะเนาะ
อ๋อ
เขาจะมีเยื่อเขาจะมีเยื่ออย่างนี้
เอาเยื่อออกจะมีเยื่อ
เนี่ยนะ
เนาะ
อ๋อต้ม
เยี่ยแล้ว
เนี่ย
เสร็จเราต้องเอาเยื่ออย่างนี้ออกด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอาออกให้เกลี้ยงเลยค่ะนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเราต้องเอาเยื่อออกด้วย อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตัว
ยากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อต้องมีวิธีแกะเนาะ
นี่เนี่ยวิธีแกะ
ค่ะเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อ๋อต้องอย่างนี้แล้ว
อ่ะ
ออก
ต้อง วิธีแกะ
เออ
เนี่ย
อ๋อได้มาละ
เขาจะมีเยื่อตรงนี้นะต้องอ่าแล้วอ่าต้องต้มต้ม
มีเยื่อตรงนี้ต้องเอาออกใช่ไหมคะ ต้มก่อน
ต้มแล้วก็ไปป้อน
แล้วถึงจะลอกออกได้
ป้อนเขาเรียกว่าป้อนอีกครั้งหนึ่ง
พวกปิ้นป้อนครับหมู่หมู่เจ็ด
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะเนี่ย
<laughs> พวกปิ้นป้อน
เนี่ย
<laughs> ป้อนออกจริงๆเลย
พอพอพอต้มเขาก็จะหลุดเนาะเนี่ยจ้ะก็จะ
ค่ะ แล้วเราก็
แต่วิธีต้มมันมีอีกนะ
เนี่ย ก็จะขาว
ก็จะขาวแล้วก็เอามาเชื่อมกับน้ำเชื่อม
ค่ะ นั่นเนี่ย
ใบเตย
อะไรอะไรเอออืม
เออต้องใส่ยังไงบ้างคะต้ม
สมัยก่อนโบราณเลยไม่ไม่มีโซดามิ้นเนาะ
ใส่ขี้เถ้า
ยายแม่ก็ แม่แม่เขาก็จะใส่ขี้เถ้าไม้มะขามมานะเก็บไว้
ขี้เถ้าไม้มะขามคือเราทำ
ค่ะ
อ่าใส่
ขี้เถ้าไม้มะขามเก็บไว้
จานเนี่ยเวลาเราหุงข้าวเราก็จะแยกไว้เอาเอาขี้เถ้าไม้มะขามมา
จ้ะ
ต้มกระจับ
เพราะว่ามันเปรี้ยว
ต้มกระจับเพราะว่ากระจับถ้าเราต้มน้ำธรรมดาไม่ได้
จ้า มันก็จะไม่หลุด
มันจะไม่หลุดแล้วมันจะมีรสเปลี่ยนไปไหมคะเนื้อมันจะจะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
เปรี้ยวไหมคะ
ถ้า
ไม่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 เกี่ยว
ไม่เปรี้ยวถ้าต้มขี้เถ้านะจะหอมนะ
ต้มขี้เถ้าจะหอม
อ่าไม้มะขาม
เราใส่เยอะไหมคะสมมุติว่าเป็นน้ำเราใส่สักช้อนหนึ่ง
เอ่อถ้าเราเราต้มสักประมาณหม้อหนึ่งสักห้าหกโลหรือสิบโลเราก็ใส่ขี้เถ้าสักสองสามช้อน
อ๋อใส่ขี้เถ้าไม้มะขามสองถึงสามช้อนเข้าไปในหม้อที่เรากำลังต้มกระจับอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า จ้ะ
ที่เราแกะเนื้อแล้วเอาลงไปประมาณห้าหกกิโลจะใช้ขี้เถ้าสองถึงสามช้อน
ค่ะ จ้ะเราอ่า จ้ะ
ต้องเป็นขี้เถ้าไม้มะขามอย่างเดียวเลยนะ
ใช่
มันถึงจะออก
อย่างอื่นไม่ได้
อ่าเขา
ดีถึงจะออกดี
เขาก็ก็จะขาวด้วยแล้วก็หอมด้วย
อ๋อ คือเนื้อถึงเพราะหนูเคย
อ่า
เคยเคยเคยปลูกเหมือนปลูกเล่นอ่ะที่บ้านแล้วก็เอาเนื้อมามันดำ
อ่า อ่า
อ่าเราต้มแล้วมัน
อ่า
<laughs> แสดงว่าเราทำไม่เป็น
แต่
แต่เนี้ยขาวแล้วก็สวยอ่ะแล้วเนื้อสวยอะค่ะ
ก็ อ่าก่อนจะต้มเราก็ต้องล้างให้ดีขั้นตอนนะ
ค่ะ ค่ะ เอาใหม่ค่ะก่อนต้มเราต้องล้างก่อน
ล้างตัวที่เราแกะนี่ให้ดีแล้วก็แกว่งสันส้ม
ค่ะ แกว่งสารส้มด้วย
อืม
ใช่แล้วก็เอากระจับลงไปแช่ไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอากระจับแช่สารส้มหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่าแล้วก็ตักออกมา
ตักออกมา
แล้วก็มาใส่ตะกร้าเนาะเอาน้ำราดราด
ค่ะมาใส่ตะกร้าล้างล้างน้ำออกให้หมด
อ่า อ่า
ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนที่จะต้มเราก็ตั้งตั้งไฟไว้เนาะเอาหม้อตั้งไฟ
ตั้งไฟหม้อตั้งไฟใส่น้ำให้เดือด
น้ำให้เดือด
ต้องน้ำเดือดก่อน
ทีนี้ น้ำให้เดือดก่อน
ค่ะ
นะ
แล้วก็เอา
ตอนตอนแต่ก่อนก็ใส่ขี้เถ้าแต่ตอนนี้ใส่โซดามิ้น
อ๋อ แต่ก่อนนั้นเราไม่มีโซดามิ้นท์เราก็เลยใส่ใส่ขี้เถ้าไป
อ่าใช่ ขี้เถ้า อ่า
พอใส่ขี้เถ้าเสร็จปุ๊บเราค่อยใส่กระจับ
ใช่
อ่าแต่แต่
นั่นแหละ
เราก็ต้มนานประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่าแต่
เราก็
ชิมไหมคะ
กินเลยค่ะ
นี่มาเลยครับเอาเลยครับเอากินเลย
กินเลยแม่ตั้งใจว่าทำให้กินทุกคน
กินเลยเยอะแยะ เอา
ชิม
เลยดู
กินเลยกินเลย
ไหมคะ
เออกินเลยกินเลยกินเลย
ชิมหน่อยนะ ชิมแล้วนะ
กินได้เลย
อืมอร่อย
อร่อยไหม ไม่ได้เอาน้ำแข็งมาใส่
เดี๋ยวลองไปชิมข้างในเป็นกระจับปั่น
เออ
คือเนื้อเขาจะกรุบกรุบอะค่ะ
เออ เออ
อ่า
มีความกรอบกรุบกรุบแล้วก็มัน
เนี่ยสูตรโบราณนะ นะอันเนี้ยสูตรโบราณ
แต่อันเนี้ย
เคี้ยวเคี้ยวอร่อย
เออแป้งเขาจะไม่เอาแก่จัดเขาจะเอาเดินเนิน
นี่เดี๋ยว
แล้วเวลาเข้าน้ำตาลปุ๊บ
ล้าง มันจะนุ่ม
เนี่ยเพราะดูดูหนูลูกลูกเล็กๆเนี่ยนุ่ม
นุ่มแล้วอร่อยอ่ะ อ่าอ่า อ่า
อืม โหแบงค์
อืม
แต่แต่
เธอต้องมากินแล้วล่ะ
แต่ แต่ตะโก้จับอร่อยมากเลย
อืม
จริงๆไม่
แตกอ่ะ
อืม
ไม่ไม่
ให้แตก
ให้
ตำตำ
แตกอ่ะ
มันมีเนื้อเนื้อ
แล้วเขาจะหอมมากเลย
แต่เออไม่ไม่ไม่ต้องไปเอาลกออกนะ
อ่าไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาลกอ๋อ
ล้างอ่า
นี่เขาเรียกว่า
อ่า
อ่
ลกเหรอคะ
จับ
เอาใหม่แล้วนะ
า
นี่ศัพท์ใหม่ไม่ไม่ใช่ปิ้นต้นเลยนะ <laughs> เป็นลกแล้ว
ไม่
อ่
นะคะ
เขาเรียกเยื่อ
านั่นแหละ
เราเอา
มัน
อ่า
ลกเอาเยื่อ
เออ
อ่า เอาลกมันออกเยื่อ
เยื่อก็ได้
อ่า
มันออก
เออลกก็ได้
นั่นแหละ
ลกมันออกอืม
คือมันหุ้มอ่ะ
แต่ก่อนก็จะทำกินเองเนาะ
แล้วทุบท่าไอ้โกงเนี่ยกันนะ
ไม่ต้องขายเรากินเอง
อืมได้ได้
โอ้โห
เฮ้ย
ผมเองเขาแกะป๊อดป๊อดป๊อด
เราแกะโดนเนื้อเข้าไปแล้วอะ
ลองใหม่สิ <laughs> ใช่ใช่แล้วก็โดน
คุณคุณนี่เขาแกะเอาปล่อยให้เขาแกะเลยรีบปล่อยเขาแกะเลยไม่
ก็โดนน้อยกว่าอีก
เออ
ฟัง
นี้มีดโบราณเตรียมไว้ให้
นี่สำเร็จหนึ่งอัน
อืม จ้ะ
เออนั่นแหละอ่านั่นแหละนั่นแหละใช้ได้เลย
อ่า หนึ่งอัน
เดี๋ยวเราก็สาวกลับ